สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดแรกประจำค่ำคืนวันอังคารที่ 19 กันยายนกันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่เฟเยนูร์ดเปิดบ้านเอาชนะเซลติกไป 2-0 จากเควินสเต็งและก็อาริเลซ่ายานฮันบัก ลาซิโอเสมอกับแอตมาดริดไป 1-1 ทีมเยือนนำไปก่อนจาก พาโบบาริออสก่อนที่เจ้าบ้านมาตีเสมอได้จากอีวานโพเวเดล เอซีมิลานก็เสมอกับนิโคโซไป 0-0 ปารีสแซงต์แชร์แมงเอาชนะดอร์ทมุนด์ไป 2-0 จากเอ็มบัปเป้กับอาคราฟฮาคิมี ยังบอยแพ้ให้กับอาร์บีไลป์ซิกไป 1-3 เจ้าบ้านได้ประตูจากมาสเชกเอเลีย ส่วนทีมจะได้ 3 ประตูจากโมฮัมเหม็ดซิมาการ ซาเวอร์ชลาเกอร์ และก็เบนจามินเซสโก แมนซิตี้เอาชนะเซเวนาสเวดดาไป 3-1 ทีมเยือนนำไปก่อนจากออสมันบูกาลีก่อนที่เจ้าบ้านครับเอาคืน 3 ลูกรวดจากคูเดียนอาวาเลสเหมา 2 แล้วก็อีก 1 ลูกเป็นโลดี้ บาร์เซโลนาครับเปิดฟอร์มโหดด้วยการถล่มอันทเวิร์ปไป 5-0 จากเจ้าเฟลิกเหมาไป 2 ที่เหลือมาจากโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ กาวี แล้วก็เยเลเบเตเลียของอันทเวิร์ปเนี่ยทำเข้าประตูเองไป และก็อีกหนึ่งคู่ครับชัคเตอร์โดเนตแพ้ให้กับ FC ปอร์โตไป 1-3 เจ้าบ้านได้ประตูจากเคลวินเคซี่ ส่วนทีมเยือนได้ 3 ประตูจากเกลาโน่ครับเหมา 2 อีก 1 ลูกมาจากเมดี้เทลามี ไปดูกันที่ตารางคะแนนเริ่มที่กลุ่ม E ฮะ อันดับ 1 เฟนูร์ดเก็บไป 3 คะแนน อันดับ 2 และ 3 เป็นแอตมาดริดกับลาซิโอมีทีมละ 1 ส่วนเซลติกยังไม่มีคะแนน กลุ่ม F อันดับ 1 ปารีสแซงต์แชร์แมงเก็บไป 3 คะแนน อันดับ 2 และก็ 3 เป็นมิลานกับนิโคโซมีทีมละ 1 ส่วนดอร์ทมุนด์ยังไม่มีคะแนน กลุ่ม G อันดับ 1 และก็ 2 เป็นไลป์ซิกกับแมนซิตี้มีทีมละ 3 อันดับ 3 และก็ 10 เป็นเซเวนาสเวดากับยังบอยยังไม่มีคะแนน กลุ่ม H อันดับ 1 และก็ 2 เป็นบาร์ซ่ากับปอร์โตมีทีมละ 3 อันดับ 3 และก็ 10 เป็นชัคเตอร์โดเนตกับอันทเวิร์ปยังไม่มีคะแนน เดี๋ยวทิ้งท้ายกันไว้ด้วยโปรแกรมในค่ำคืนวันพุธนี้นะฮะก็จะมีกาลาตาสลายเปิดบ้านเจอโคเปนเฮเกน บาเยิร์นเจอแมนยู อาร์เซนอลพบ PSV ไอโอเฟน เซบีย่าพบกับลอง เรอัลมาดริดเจอกับอูนิโอนเบอร์ลิน เอซีบาก้าเจอนาโปลี เบนฟิก้าเปิดบ้านเจอซาลซ์บวร์ก แล้วก็เรอัลโซเซดาดเจอกับอินเตอร์มิลาน